ท่านจะโกรธผมนะคำถามนี้จะโกรธผมนะเป็นคำถามจากทางบ้านจริงๆนะผมถามนะเขาส่งข้อความมาว่าท่านเรวัชเนี่ย มีเมียหรือยังคะ
โอ้โห ถามมาได้ไม่ใช่
อย่าโกรธผมนะ
<laughs> คือ ผมก็บอกผมมีลูกเนี่ยลูกผมมันจะเกิดมาจาก
ไม่ปัจจุบันเนี่ยเมียยังอยู่กับท่านเขาถาม
อยู่ครับอยู่ครับ
กี่คนเขาถามอุ้ยไม่ใช่
คนเดียวครับ
คนเดียวนะ
คนเดียวครับ
คนเดียวนะครับ
ครับคือ เราเนี่ยนะ ไอ้เรื่องครอบครัวเนี่ยที่ผมไม่ได้มาพูดถึงเนี่ย
อืม
บางคนบอกว่าเฮ้ยตัวท่านเรวัชก็เอาตัวรอดดิ
อืม
แต่ว่าครอบครัวลูกเต้าล่ะ คือถ้าคิดจะเป็นภรรยาผมแล้วเนี่ยกลัวตายอย่ามาเป็น
อุ้ย
คิดเป็นลูกผมเนี่ยลูกก็เป็นห่วง ลูกก็เป็นห่วงเรียบร้อยอย่างเงี้ยนะมีคนเรียบร้อยเฮ้ยลูกเสือมันต้องเป็นเสือสิไม่ใช่หมา
ครับ ท่านจะสอนลูกอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ลูกเสือต้องเป็นเสือ
ลูกเสือต้องเป็นเสือแล้วมึงอย่าห่วงพ่อ
ฮะ
ถ้าพ่อตายไปเนี่ยนะ อย่าใช้ดุลพินิจว่าพ่อผิดพ่อถูกมึงต้องรวมหัวกัน5 คนหลานอีก4แก้แค้นให้กูกูถึงจะตายตาหลับ และก่อนจะเผาศพกูเนี่ยทั้งดาบทั้งปืนกูเนี่ยเผาไปด้วย เผื่อนรกสวรรค์มีจริงเนี่ยกูจะได้ไปสู้กับเขาในนรก